สวัสดีครับทุกท่านครับ วันนี้เป็นยังไงบ้างครับ วันนี้จะนำเสนอ สูตร ดับหลักสิบล่างครับดับบ้าบินเหมือนเช่นเคยครับ ก็จะทำไอ้ครบ5สูตรคืนนี้ทุกคน อยากให้จบ5สูตรไหมครับก็เป็นกำลังใจให้กันนะครับ สำหรับท่านที่เร่งก็เห็นใจด้วยอยากจะทำให้เสร็จไวๆงานเข้ามาเยอะครับ ในคืนนี้พบกับ5สูตรครับดับบ้าบินครับดับหลักสิบล่าง ดับ163หมดแล้วครับ โอเคครับพบกับสูตรที่1เลยนะครับ เข้ากันไปเลยครับไปชมกันเลย ครับนี่คือดับหลักสิบล่างครับดับบ้าบิน นำมาเสนอท่านแล้วนะครับ ทั้งหมด163งวดนะครับ ก็ค่อยดูกันไปครับ อย่างงวดที่7ดับ1ออก50นะครับดับ10ล่างคัด T.down ดูให้ดีๆนะครับดูให้ดีๆดับหลักสิบล่างนะครับ ที่20ครับดับ โอ้ยอดรัก ฉันกลับมา จากขอบฟ้าที่ไกลแสนไกล จากโคนรุงที่เนินสไล จากใบไม้ หลากสีสัน วันที่36ครับดับ3ออก60ครับ คันหลังวันนี้คันหลัง งวดที่45ครับดับ0ออก35ครับนี่คือ ดับหลัก10ล่างนะครับ งวดที่56นะครับดับ1หลัก10ล่างออก91นะครับดูไปเรื่อยๆ สำหรับท่านที่มาใหม่ครับท่านที่ใจร้อนก็ คลิกหนีไปเลยนะครับแล้วก็กลับมาดูใหม่ตอนจบจบนะครับ งวดที่62ครับดับ7ออก25นะครับ ฝากชีวิต ให้เธอเก็บไว้ ฝากดวงใจ ให้นอนแนบรัง ฝากดวงตา และความมุ่งหวัง อย่าทิ้งชังฉันเลยยอดรัก ที่74นะครับดับ8ออก38นะครับ ครับ76ครับดับ3ออก05ครับ งวดที่86ดับ6หลัก10ล่างออก03นะครับ ออก03ไปแล้วครับ พนักงานวันนี้มองเห็นชัดไหมครับ แสง ชัดไหมเอ่ย งวดที่100ครับดับ5หลัก10ล่างออก79 นานมาแล้ว เราจากกัน โอ้คืนวัน มันแสนหน่วงหนัก ดังทุ่งแล้ง ที่ไรเพิงพัก ดังภูสูง ที่สูงสุดซอย โอ้ยอดรัก ฉันกลับมา วันที่119ครับดับ1ออก80ครับ ออก80นะครับ ตอนนี้เราพักไว้ก่อนนิดหนึ่ง ต่อเลยก็ได้ครับ ไปได้แล้ว วันที่125ครับดับ1ออก26นะครับ ดับ1ออก26วันที่130นะครับดับ9ออก71นะครับ ดับ9ออก71 71วันที่133ดับ0ออก85ครับท่าน วันที่137ครับดับ0ออก98นะครับ นี่คือดับหลักสิบล่างครับดับบ้าบินครับคืนนี้5สูตร จะจบไหมครับ5สูตร วันที่143ครับดับ1ออก85อยากขอบคุณอีกสักครั้งที่เธอยังไม่ท้อทิ้งกัน ที่เธอนั้นยืนข้างฉันในวันที่ไม่มีใคร ในวันที่ฉันล้มลง ในวันที่ฉันร้องไห้ วันที่ต้องเหงาเดียวดายเธออยู่ข้างกายเสมอ วันที่151ครับดับ2ออก78นะครับ ขอบคุณฟ้าและสวรรค์ที่ให้เราได้มาพบกัน แต่งเติมชีวิตของฉันเติมฝันให้เต็มหัวใจ ขอบคุณที่เธอรักกัน ขอบคุณที่เธอมั่นใจ โดยศักดิ์ศรีของลูกผู้ชายให้เธอมั่นใจได้เลย วันที่159ครับดับ4ออก67นะครับ อุ้ยกันตัวไปหมดผมมันทิ่ม นะครับ วันที่162นะครับดับ4ออก65วันที่163ดับ7ออก04อ้าว งวดที่164ครับดับ0ออกอีหยัง ก็มาดูกันครับ อยากบอกข่าวดีครับสำหรับท่านที่อยากจะมาเป็นสมาชิก VIP นะครับ นี่ก็ ถูกกันอยู่นะครับ ดูเลขครับ นี่ใช้ผ่านดูเร็วๆครับ ที่แล้วถูก1 กุมภาครับ นี่ครับดูดีๆครับขี้เกียจบรรยายนะครับดูให้ละเอียดงวดที่แล้วให้ วิ่ง0กับ3ให้ถูก2ตัวตรงให้ถูก2ตัวตรงนี่นะครับให้ถูก2ตัวตรง3 4ให้ถูก3ตัวโต๊ด4 3 1นะครับ อันนี้ให้บนให้เข้ากับ4นะ นี่อยากเป็นสมาชิกก็6 เดือน 1,900 บาทนะครับ ก็เชิญครับรวยมา2งวดติดแล้วนะครับ นี่ไงครับ ในงวดก่อนนู้นก็ถูกครับ ถูก0ออก970ครับออก079ถูก970นะครับนี่ของงวดที่แล้วครับมา3นี่ร้อยเหลือหน่วยก็ เห็นไหมออก1 4 3ก็ร้อยก็1 3ก็หน่วยเห็นไหมครับ นี่ ร้อยเหลือหน่วย โอเคนะครับเดี๋ยวมาพบกัน กับสูตรที่2ครับดับ บ้าบิ่นนะครับ นี่คือเลขที่ให้ถูกครับนี่คืออยากจะเป็นสมาชิก VIP ก็แอดไลน์มาตามนี้นะครับ6 เดือนนี่6 เดือน 1,900 บาทนะครับ6 เดือน 1,900 บาท โอเคนะครับเดี๋ยวมาพบกันกับสูตรที่2ต่อไปครับ